เอา
อย่าขึ้นทางนู้นพี่น้องดวงอย่าไปอย่าไปลูก
นี่นี่นี่ เอา
มาทางนี้
เอา เอา
รีบขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นข่าว
เอา
เอ๋ ดูค่ะพี่รุ่งไม่ยอมขึ้นราคาพี่ทัศน์ <laughs> แช่เลยพี่รุ่ง <laughs> หน้านี่ฟินมากพี่รุ่ง
เอา
ไปหญิงลูกปีนพี่เลยค่ะหญิง ปีนพี่ลูกปีนพี่ แล้ว ไม่เห็นหนูปีนพี่นานแล้ว แล้วพี่รุ่งเล่นสนุกเลยนั่น เปียกพอ <laughs> เปียกพอแล้ว น้อง พี่รุ่งพาน้องไปเล่นด้วยพี่รุ่ง
มา มารุงมา มา เอา เอาเออ เอา
สวยติดมั้ง
เอา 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 นอนลงเลย
ดูก่อนค่ะนอนลงก่อนลูก นิดนึงหญิง เห็นไหมพี่รุ่งนะนอนน่ะนะ
มาไป
ไว้กันละ
ไป ไปมา เอ๊ะ เอ๊ะ